สาม วิธีเลี้ยง Gen Alpha ให้รับผิดชอบตั้งแต่เด็ก ข้อ หนึ่ง ให้ลูกมีส่วนร่วมในงานบ้านตั้งแต่เล็กๆ เทคนิคก็คือเราจะต้องทำงานบ้านให้เป็นเรื่องที่สนุกนะคะ เขาจะได้อยากจะทำ เช่นเราอาจจะเปิดเพลงสนุกๆ แล้วก็ทำงานบ้านไปด้วยกัน หรืออาจจะแข่งกันว่าเออใครจะทำงานบ้านเสร็จก่อน ข้อ สอง ให้ลูกตัดสินใจเอง และให้เขาเป็นคนที่รับผิดชอบต่อการตัดสินใจของเขาด้วย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอายุของลูก แล้วก็เรื่องที่ลูกจะต้องตัดสินใจด้วย คุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องประเมินสถานการณ์เอาเองนะคะ แต่คีย์ก็คือการเปิดโอกาสให้ลูกได้คิดนะคะ แล้วก็ตัดสินใจเอง โดยที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องวางใจแล้วก็ไม่เข้าไปตัดสินใจให้ลูกทุกอย่าง ข้อ สาม สอนเรื่องการบริหารเงิน คือ Gen Alpha เนี่ยเขาเติบโตมากับ Digital Money นะคะ เขามีแอปเยอะแยะมากมายที่จะซื้อของออนไลน์ได้แบบง่ายๆ ถ้าพ่อแม่ไม่สอนเรื่องการบริหารจัดการเงินให้ดีเนี่ย เขาก็อาจจะซื้อของแบบไร้สติก็ได้ เพราะมันก็จะมีเซลล์ทุกเดือนทุกเทศกาลอยู่แล้วใช่ไหมคะ พ่อแม่เองก็แทบจะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้ว เราก็เลยต้องเป็นตัวอย่างให้ลูกด้วยนะคะ เราอาจจะสอนให้เขาแบ่งเงินค่าขนมเป็นสามกองนะคะ ก็คือให้เขาออมก่อนแล้วค่อยใช้ มีเงินออม มีเงินใช้ แล้วก็มีเงินช่วยเหลือคนอื่นด้วย หรือถ้าลูกเริ่มโตแล้วก็อาจจะชวนเขาเริ่มหารายได้เล็กๆน้อยๆเองก็ได้ และอย่าลืมให้ลูกฝึกทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบง่ายๆก็ได้นะคะ หรืออาจจะใช้แอปช่วยก็ได้